คนคนนี้ความลับเขามันเยอะนะคุณ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สำหรับคู่นี้นะคะ แพ็กเกจคู่นี้ในการเปิดดู วันนี้ปาจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่เรือนมองนะคะ ในการเปิดค้นในใจเขาว่าสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ แต่เราก็จะไปควักออกมาให้คุณรู้จนได้นะคะ มันคือเรื่องอะไรกันแน่นะคะ อันนี้ปาขอระบุเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ระบุดีกว่า เดี๋ยวปาจะเปิดไพ่พลังงานเขาดีกว่า เพื่อที่จะได้แฟร์กับลูกดวงได้ว่าเอ้ย energy คนนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดใช่เราจะได้ไปกันต่อแล้วก็ฟังคลิปที่เหลือจนจบคลิปนี้นะคะ และในคำทำนายนี้ปารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คุณเห็นอะไรมุมมองที่กว้าง แล้วก็อะไรที่คุณเซนส์อยู่แล้วแต่ไม่แน่ใจคลิปนี้ก็จะเป็นการแจกใบเสร็จให้กับคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกมันชื่นอกชื่นใจรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมาดูดวงหลังบ้านกับแม่หมอนะคะ ก็ ไปดูดวงได้นะคะ มันจะมีคิวด่วนคิวปกตินะคะ แล้วแม่หมอบอกได้เลยว่าสิ่งที่ตรงนี้นะคะ แม่หมอจะเปิดให้เต็มที่ก่อน จะดูแลคุณในคลิปนี้ให้เต็มที่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนนะคะ กาแฟอร่อย ใครชอบดื่มกาแฟนะคะ นี่แม่หมอก็ยังดื่มไม่หมดสักทีเลยนะคะ ขอดู energy คนคนนี้ก่อนนะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอก่อนนะคะ ขอดู energy คนนี้หน่อยนะ ว้าว judgment energy สูงมาก เขาเป็นคนที่มี sex appeal ที่ค่อนข้างแน่นมาก แล้วก็มีสิทธิ์เป็นคนชาวต่างชาติค่ะคุณคะ เพราะว่ามีเรือสำเภา มีแบบว่า โอเค มีเรือแบบว่าข้ามฟากมาเลย แสดงว่าเป็นคนแบบว่าต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นต่างชาติหรือว่าอยู่ต่างเมืองกันเลยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ มีสิทธิ์ได้ว่าเขาคนนี้น่าจะอายุน้อยกว่าเรานะคะ หรือว่าทำตัวเป็นเด็กมากกว่าเรา Hermit นะคะ เราว่าเขาดูเป็นคนที่ลึกลับนิดนึง เป็นคนที่แบบไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยอะไรนะคะ ดูไม่ค่อยพูดอะค่ะ 10 ดาบนะคะ ขึ้นมาเป็น5ดาบนะคะ เราว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ ถึงพริกถึงขิง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ อยากเป็นผู้ชนะทั้ง10ทิศ อยากจะชนะกันเหลือเกินนะคะ และแม่หมอก็มองเห็น energy คนที่แบบว่า เห็นเป็นชาวราศีเมษขึ้นมาเลยอย่างแรกนะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็ชาวราศีสิงห์ คนนี้มีสิทธิ์อยู่ในราศีนี้ได้เลย energy เขานะ คุณรู้ไหม เราสัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์เล็กๆ เป็นคนนี่ค่ะไพ่ใบนี้นี่เจ้าอารมณ์ เป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนที่แบบต้องรู้สึกไหมว่าเวลาเราคุยกับคนนี้ต้องระมัดระวังในการสื่อสาร คือบอกความในใจจะไปถามตรงถามอ้อมก็แบบก็รู้อีกนะคะ เป็นคนที่เวลาอยากได้อะไรก็ต้องได้ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ แล้วก็ขี้น้อยมากๆ ขี้น้อยใจ มันน้อยเก่งเหลือเกินเนอะ จริงๆคุณก็ดูแมนมากกว่าเขาอีกนะ <laughs> ถ้าคุณอยากจะแบบว่าให้มันเหนือชั้นคุณต้องมี energy ของ feminine มากขึ้นนะคะ อ่ะ ปะขอตัดพลังงานนี้สัก2ใบนะคะ 1นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งฉลาด แล้วก็เป็นคนที่จริงจังในเรื่องงานมาก หน้าที่การงานเขาดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถือว่าเลิศประมาณนึงเลยนะคะ อ่ะทีนี้ น่าจะได้คำตอบกันแล้วเนอะแต่คงไม่ระบุวันนะคะว่าวันอะไรเนอะแต่แม่หมอก็เห็นว่าเขาก็มีสิทธิ์ว่าลงแบบเกิดวันที่19เกิดวันที่9เกิดวันที่3นะคะวันที่20นะคะวันที่12นะคะวันที่10โอ้มีวันที่5 25ด้วยเนอะวันที่3 13 23นะคะแล้วก็วันที่22กับ30ค่ะ เยอะไหมตัวเลขเยอะเนอะไม่บอกวันแต่บอกวันที่ <laughs> ไม่หมอช่องนี้นี่มันยังไงของมันวะ <laughs> เอาละค่ะเรื่องที่เขาแบบไม่อยากให้คุณรู้เกี่ยวกับตัวเขานะคะความลับมันเยอะจริงๆเขาเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารเอาจริงๆนะเขาก็พยายามฮึบใจแข็งกับเราอยู่นะอยากจะยื้อเรื่องเพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้นิสัยเราเขาไม่อยากตกเป็นเหยื่อคืออารมณ์เหมือนเขากลัวโดนเราหลอกอะ หลอกกี่โมงลูกดวงฉันหลอกกี่โมง เขาบอกว่าอยากค่อยๆทำความรู้จักเรื่อยๆเพราะว่า เขาน่าจะเจอคนหลอกเขามาเยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งก็คิดว่าเราเป็นสแกมเมอร์เป็นแบบคนหลอกลวงจะหักอกเขาคือความในใจเขาอะถามว่าเขาจริงใจกับเราไหมเนี่ยจริงใจนะแต่สามดาบเขารู้สึกว่าการคุยกับเราอะมันมี conflict บางอย่างนี่ไงมันรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจอะเขารู้สึกว่าคุณมีคนอื่นมีใครที่คุยมากเขาคือเอาง่ายๆว่าเขาขี้ระแวงเกินไปเขาก็เลยแบบอ่ะนั่นถามเลยรักลูกดวงฉันไปยังรักด้วยห่วงด้วยเอาซี Strength คือแพ้ความใจดีน่ารักของเรานะมันโดนตกหัวใจไปนานแล้วแหละ <laughs> ก็ลูกดวงฉันมีเสน่ห์แต่ล่าสุดน่าจะมี conflict บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้อง fade ตัวออกนิดนึง เดี๋ยวดูที่ fade ออกแล้วรู้สึกยังไง fade ออกแล้วรู้สึกว่าขอห่างกันสักพักทำไมขอห่างล่ะไพ่ขึ้น1เหรียญไพ่บอกว่าอยากจะแบบถอยกลับมาดูแลหัวใจตัวเองอยากจะแบบอีกทีนึงนะถามว่าอ่ะสิ่งที่เขาแบบ คาดหวังกับคุณมันมีเรื่องอะไรนะคะมี5ไม้เขาบอกว่าอยากให้คุยกันแบบสบายๆอย่าไปเร่งรีบอะไรเขาไม่อยากให้กดดันเขาโอ้ยเยอะ เขาแนะนำไพ่นะคะ2ใบตัด1ขึ้น Fox นะคะเป็นจิ้งจอกแบบ9หางนะคะ9หาง10หางนะจ๊ะขึ้น Rings แล้วก็ขึ้นตาช่างไพ่บอกว่าพิจารณาตามสมควรถ้าคุณรำคาญขี้รำคาญแล้วคุณรู้สึกว่าโอกาสคุณมันมีมากกว่านี้ก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะอย่าไปปิดโอกาสคนนี้ปล่อยมันไปปล่อยมันไปก่อนให้เขาหายบ้าก่อน <laughs> ป้าหมอว่าเขาชอบหาเรื่องคุณจังเลยอะแล้วทำให้คุณหัวเสียกับเขาหลายอย่างป้าเห็นว่าคุณก็ไม่ได้ต้อนไม่ได้บัฟอะไรเขาไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเขาด้วยนะดูเหมือนคุณจะดูชิลมากกว่าเขาแต่เขาดู ภาวะพะวงอะไรกับหลายอย่างกับเราจังเลยอะแม่หมอก็รู้สึกว่าดูเขาแบบอยากจะมีแฟนนะแต่ดูเหมือนเขาดูตัวเองเขาไม่พร้อมเลยดูสารรูปแล้วไม่น่าจะพร้อมจิตใจก็ดูเหมือนรักไปแล้วแต่ขี้ระแวงเหลือเกินก็ปล่อยให้คนขี้ระแวงเนี่ยเขาไปสงบสติอารมณ์ก่อนละกันเนาะส่วนสำหรับเราก็ไปต่อค่ะไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะอ่ะนั้นดูดิลูกดวงแม่หมอทำอะไรผิดไหมขอใบหนึ่งปึ้ง ปึ้ง ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำถูกทุกข้อเลย <laughs> ลูกดวงฉันผิดกี่โมงจ๊ะ ราชาถือถ้วยเนี่ยคือคุณมีคำพูดที่ดีน่ารักนะคะ ส่วน Knight of Wands เนี่ยคืออัศวินถือไม้ ก็คือคุณ motivate คุณให้กำลังใจคุณแสนดี โอ้ยไม่ต้องหาแล้วค่ะว่าผิดเรื่องอะไร ไปเหอะลูก ไปเหอะคนใหม่ เชื่อเรา เชื่อเรานะคะ ใครที่รู้สึกว่าคำทำนายนี้มีประโยชน์นะคะ ก็พิมพ์น้อมรับคำทำนาย คำทำนายนี้มีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็พิมพ์นะคะว่าไม่มีประโยชน์แม่หมอน้อมรับความคิดต่างทุกอย่าง คือไม่จำเป็นที่คุณต้องเห็นด้วยกับแม่หมอ หรือต้องเห็นด้วยกับเรานะ เราว่าคุณฟังเพื่อเปิดมุมมองว่า ถ้าแม่หมอบอกไม่เห็นด้วยอ่ะก็ได้อีกมุมมองหนึ่งแต่แม่หมอมีเหตุผลให้คุณนะว่าทำไมนะคะ เพราะคุณขี้รำคาญไง คุณไม่อยากรอไง แม่หมอก็บอกเลยว่าอ่ะนั่นก็เปิดโอกาสให้คนอื่นซะอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไปสงบสติอารมณ์ก่อน และอย่างนึงคุณกับเขาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็มาหลังบ้านได้เลยนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ทาโร่กับแม่หมอ ก็มาเรียนได้เลย แม่หมอมีเทคนิคอัปเดตแบบฝึกหัดทุกสัปดาห์ มีเคสน่าสนุกสนุก โอ้โห เปิดฉ่ำมากคุณแม่หมอบอกเทคนิคฉ่ำๆหลังบ้านนะคะ ใครอยากมาเรียนเป็นลูกศิษย์แม่หมอปลั๊กกี้ก็มาได้เลย หลังจากนี้แม่หมอขอไปจิบกาแฟก่อนนะคะ love love ทุกคน รับพลังงานบวกไปนะ